พี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้พี่
ล่าสุดตำรวจสืบทราบแล้วว่าคนตายเนี่ยชื่อว่านายธงชัยลิ่มสูงเนินนะครับอายุ สี่สิบแปด ปีทำงานอยู่ที่อู่ทิวการช่างครับ เจ้าที่เนี่ยคาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สอง วันนะครับจากการตรวจสอบบนร่างกายพบว่าถูกยิงด้วยปืนนะฮะขนาดจุดสี่ห้ามมสองจุดด้วยกันคือบนหน้าอกกับบริเวณขมับฝั่งซ้าย เจ้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมเนี่ยแหละครับแล้วก็เอาศพมาอำพรางในป่าหญ้าในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีตอนนี้ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่สะเทือนขวัญสำหรับข่าววันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
เลยนะคะ
เออยังไงก็มาติดตามความคืบหน้ากันได้ค่ะ
ไม่จริงอะไรเหรอพี่ไม้ โหพี่โป้ ไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่ เป็นไปไม่ได้
มันต้องเกี่ยวกับไอ้พวกโจรขโมยรถเลยแน่เลยใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ไม้ ฉันถามว่าใช่ไหมพี่ตอบฉันสิ พี่เห็นไหมว่าพี่ทำอะไรลงไปอ่ะ ตอบฉันนี่พี่ไม้
ถ้าพี่ไม่ทำ เราจะมีเงินรักษาพ่อไหมเม่น และถ้าพี่ไม่ทำอะไรเลยตอนนี้เนี่ย ป่านนี้พี่กับแกคงนอนข้างถนนไปแล้ว
พี่ไม้ ที่พี่เพิ่งพูดเมื่อกี้อ่ะ ฉันจะถือว่าฉันไม่ได้ยินแล้วกัน เราเป็นพี่น้องกันนะพี่ไม้ แต่เรื่องแบบนี้ แม่งผิดก็คือผิดดิวะ
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์ทุกวันเสาร์อาทิตย์สามทุ่มสี่สิบนาที รับชมสดและย้อนหลังฟรีบนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม